สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงประจำเดือนกันยายน ดาวย้ายราศีในเดือนนี้จะส่งอิทธิพลกับคุณอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ ในวันที่ 1 กันยายนดาวพุธเดินเสิร์ชอยู่ในราศีสิงห์ สำหรับดาวพุธจะโคจรมาอยู่ในภพการเงินค่ะ แล้วในภพการเงินเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะ ก็มีดาวไปสัมพันธ์เยอะแยะเลย แล้วก็เป็นดาวที่เอื้อคุณกันด้วยค่ะทำให้กรกฎมีโอกาสรวยค่ะ ซึ่งคุณน่ะจะได้เงินมาจากหลายๆช่องทางเลยค่ะ อย่างดาวอาทิตย์เนี่ยเด่นมากๆเลยนะคะ เลข1เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ก็อาจจะได้เงินมาจากหน้าที่ประจำนะคะ เงินที่คุณได้เป็นประจำอะค่ะ อย่างบางคนไม่ได้ทำงานนะคะ อาจจะได้เงินจากครอบครัว เงินจากสามีนะคะ ก็เป็นเงินที่เราได้เป็นประจำ เงินจากตำแหน่งหน้าที่ เงินจากเงินปันผล เงินจากพรรคพวก เงินจากคู่ค้านะคะ หรือว่าเงินที่ทำกับงานประจำก็ได้นะคะ ก็มองว่าอันเนี้ยได้เลยนะคะ ได้มาแบบไฟลุกเลยนะ เพราะว่า1เจอ7นะคะ ก็คือเข้ามารัวๆเลยจ้ะ ส่วนดาวพุธเนี่ยนะคะ ที่ย้ายมาก็จะกระตุ้นดาวจันทร์ เป็นดาวคู่มิตรด้วยนะคะ มันเหมือนว่าคือเรื่องของเงินได้มาอย่างง่ายๆปอกกล้วยเข้าปาก อย่างบางทีอะค่ะ เราเข้าไปติดต่อคนนั้นคนนี้ เพราะว่าเหมือนคุณจะมีสังคมเยอะนะคะ ในช่วงเดือนนี้ การไปเจอพบปะผู้คนทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เนี่ยทำให้คุณได้สร้าง connection ได้สร้างเครือข่ายทำให้เครือข่ายหรือ connection นั้นนะคะ เอื้อคุณในเรื่องของการเงินบางทีนะคะ คุณก็อาจจะได้ลูกค้าเนี่ยค่ะจากสังคมที่คุณเข้าไปนะคะ หรือมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนเก่านะคะ ที่แบบหายตัวกันไปนมนาน มีโอกาสได้มาติดต่อ มาพูดคุย มาเจรจานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ อย่างเช่นบางทีเราขายแบบประกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจอเพื่อนเพื่อนไม่สบาย มีการติดต่อคุยกันพอดี โอเค งั้นเดี๋ยวฉันซื้อประกันกับเธอนะคะ หรืออาจจะเป็นญาติของคุณก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็เข้ามาสัมพันธ์กับตัวเราเยอะหน่อยนะ บางทีไปไหนมาไหนด้วยกัน ญาติก็ออกให้ เพื่อนก็ออกให้ คือมันเหมือนว่าการเงินมันชิลๆมากเลยอะค่ะ มีคนมาช่วยตรงนั้นตรงนี้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย แบ่งเบาเรื่องของค่ากินอยู่นะคะ รวมถึงนะคะ การสร้าง connection อย่างที่บอกนะคะ ว่ามีโอกาสในเรื่องของการต่อยอดมากๆด้วยในเดือนนี้ ในวันที่ 17 กันยายน ดาวอาทิตย์ย้ายมาทำมุมจตุสดัย ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินโคจรมาอยู่ในภพสหัชชะค่ะ ทำให้ในช่วงกลางเดือนไปเนี่ยนะคะ มันเหมือนว่ามันจะมีรายจ่ายนะ มาจากภพสหัชชะก็คือสังคมของคุณนั่นแหละนะคะ คือมันเหมือนประมาณงานราษฎร์งานหลวงอะนะคะ การเข้าไปอยู่ในกลุ่มก้อนสังคมมันก็จะมีภาษีสังคมรายจ่าย แล้วก็มองว่ารายจ่ายเนี่ยนะคะ ก็อาจจะจ่ายไปเพราะว่าคนรอบด้านบอกบุญมานะคะ ว่าคนนั้นคนนี้มีปัญหาเราก็ต้องร่วมช่วยเขาไปนะคะ เพราะว่าเลข1เนี่ยก็จะสัมพันธ์นะคะกับดาวคู่ศัตรูเลข3เลข8เลข9เนี่ยนะอยู่ในภพมุมที่เป็นภพเบียนเหมือนกันนะคะ เลยแบบ ช่วงนี้คนปัญหาเยอะนะ ไปอยู่กับกลุ่มก้อนไหนเขาก็จะมีปัญหาหรือมาบอกบุญ คนนั้นคนนี้มีเรื่องเราก็ต้องช่วยไปนะ เพราะว่ามันเหมือนคือเลข1กับเลข6อยู่ในภพสหัชชะมันเหมือนว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์ บางทีเราอยู่กลุ่มนี้เราก็ต้องช่วยเขาเวลาที่เขามีปัญหาหรือที่เขาบอกบุญ นะคะ เพราะว่ามันก็จะต้องมีผลประโยชน์ต่อเนื่องบางทีเราอาจจะต้องการความรู้จากเขา เราอาจจะต้องการเครือข่ายจากเขานะคะ มันก็จะต้องแบบช่วยกันไป สหัชชะเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนหรือญาติของคุณก็ได้นะคะ พอกลางเดือนไปเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ การไปเจอกลุ่มคนมากๆ มันเหมือนมันเป็นรายจ่ายมันพุ่งเข้ามาแล้วนะ บางทีจะเป็นช่วงที่ช่วงนี้เพื่อนก็พังเหลือเกินจ้ะตกงานนะคะ ตกงานบางทีแบบมาเจอกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี้ยงข้าวเธอไม่เป็นไรนะ อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเราก็ต้องช่วยเขาใช่ไหมคะ เพราะว่าเคยเป็นเพื่อนรู้จักกันมาก่อน อะไรอย่างเงี้ย เคยสนิทกันมาก่อน เคยแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันในอดีตนะ เขาพังเราจะไม่ช่วยเขาเหรอแค่ข้าวมื้อนึงจะเลี้ยงไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย หรือแบบไปเที่ยวด้วยกันก็เดี๋ยวเราออกให้นะ เราออกเยอะกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ญาติก็เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยก็มองว่าญาติก็จะมีปัญหาเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างญาติผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะ3วันดี4วันไข้นะคะ เดี๋ยวก็ไปโรงพยาบาลอีกละ เดี๋ยวก็ป่วยอีกละ เดี๋ยวก็ต้องไปหาหน่อยไปดูแลหน่อยซื้อข้าวซื้อของออกค่ายูกยาให้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าป้านะ เพราะว่าลุงเขาเคยเลี้ยงดูเราสมัยเรายังเด็กๆนะ ตอนนี้ท่านไม่สบาย เราพอที่จะมีกำลัง เราก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูล ก็ต้องเดินทางไปหาหน่อยนะคะ ถึงแม้จะอยู่ไกลก็ต้องไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนค่าใช้จ่ายมันไปแบบ เรื่องภาษีสังคมหมดเลยน่ะ ในวันที่ 19 กันยายน ดาวพุธโคจรเดินเสริฐเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอยู่ในมุมจตุสไดดาวพุธจะโคจรมากระตุ้นภพสหัชชะทำให้ภพสหัชชะเนี่ยมีดาวลอยอยู่ถึง3ดวงนะคะทำให้มันเหมือนเรื่องงานราษฎร์งานหลวงเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องต่อเนื่องที่คุณจะต้องเข้าไปเป็นตัวแทนไปเป็นด่านหน้าไปเป็นคนพูดไปเป็นกระบอกเสียงของสังคมที่คุณอยู่อะค่ะ บางทีเราอาจจะไป เป็น MC เป็นประชาสัมพันธ์ เป็นคนช่วยทำเรื่องของเอกสาร คือเหมือนเราต้องไปเกี่ยวข้องกับชาวบ้านนะคะ ค่อนข้างเยอะนะในเดือนนี้นะ และมองว่าการมาของดาวพุธในครั้งนี้นะคะ ท่านโคจรเดินเร็วมาปุ๊บเลย มันเหมือนมันมีเรื่องที่จะต้องติดต่อ มีเรื่องของเอกสารอะไรบางอย่างอะค่ะ ที่คุณจะต้องแบบทำหรือดำเนินการ ซึ่งเอกสารที่คุณกำลังจะใช้หรือทำนะคะ ตั้งแต่เนี่ย 19 กันยายนเป็นต้นไปอ่ะ มันมีมุมดาวที่เป็นดาวคู่ที่ดีและเสียนะคะ อาจจะเกิดปัญหานะคะ มีอุปสรรคบ้างนะคะ มีแบบว่าส่งแล้วส่งอีก แก้แล้วแก้อีกนะคะ หรือเอกสารมันมีข้อผิดพลาด หรือมันมีอะไรที่ไม่ค่อยตรงไปตรงมานะคะ มีอะไรที่จะต้องปรับเปลี่ยน หรือไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำเอกสารอะไร เช่นทำเอกสารเรื่องของประกัน สมมุติคุณจะไปเคลมประกันให้กับ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ของคุณที่เขาไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเอกสารนะมันไม่ชัดเจน มันไม่ถูกต้อง มันจะต้องกลับมาแก้ไขนะคะ หรืออาจจะได้ไม่เต็มจำนวนอะไรประมาณเนี้ย หรือมันอาจจะเป็นเอกสารที่คุณขอกู้เงินก็ได้นะคะ ก็อาจจะต้องแบบส่งแล้วส่งอีกนะคะ หรือมันยังไม่ผ่าน มันยังติดอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่ามุมดาวเนี่ยยังสัมพันธ์อยู่ในจุดที่เป็นวินาศที่เป็นอรินะ ที่เป็นดาวคู่ศัตรูส่งอิทธิพลถึง แล้วก็มองว่าดาวพุธน่ะคือเรื่องของการสื่อสารการติดต่อ ก็จะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากคนในครอบครัวของคุณนะคะ บางทีคุณอยู่ไกลกันเนาะ ก็อาจจะมีแบบยกหูโทรหาไลน์มาบอกนะ โทรมาบอก หรือไม่ก็เดินทางมาหาเลยนะคะ เหมือนได้รับการติดต่อจากคนในครอบครัวเรื่องของผู้ใหญ่นะ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ ลูกพี่ลูกน้องนะคะ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ เช่นกำลังจะเดินทางไปทำบุญนะเลยติดต่อมาเผื่อว่าอยากจะเจออะไรอย่างเงี้ย หรืออยากจะไปด้วยกันไหม อย่างนี้เป็นต้น ในวันที่ 21 กันยายน ดาวศุกร์เสริฐเป็นเกษตราธิบดี ดาวศุกร์จะโคจรมาอยู่ในภพพันธุเป็นเกษตร แล้วก็ได้เกณฑ์ด้วย แล้วก็ได้มุมตรีโกณด้วยนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเด่นมากๆเลยค่ะ เลยเหมือนว่าคุณกำลังจะมีโชคนะ หรือมีความสำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินของคุณนะคะ ที่คุณได้ติดต่อได้พยายามอะไรไว้ก่อนหน้านี้นะคะ มันเข้าสู่จุดสำเร็จในวันที่ 21 กันยายนนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะเป็นเกณฑ์ขายบ้านขายรถได้นะ จำนำจำนองได้ กู้เงินได้นะคะ คือมันเหมือนมันมีความเสียหายอะไรบางอย่างกับเรื่องของทรัพย์สินคุณก่อนนะ เพราะว่ามันมีคำว่าวินาศกับคำว่ามรณะอย่างเงี้ยค่ะ เช่นแบบอาจจะต้องเอาบ้านไปเรโนเวทแล้วถึงจะขายได้นะคะ ต้องเอาบ้านไปเสียก่อน คือเอาไปจำนำจำนองถึงจะได้แบบเงินมาแล้วไปต่อยอดในการทำงาน ต้องมีการโยกย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่นะคะ ถึงจะดีต่อการทำงาน ต้องมีการขยายสาขาไปอยู่ในที่ใหม่ปิดที่เก่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนพันธุคือทรัพย์สินของคุณอาจจะเป็นสำนักงาน จะเป็นโกดัง จะเป็นบ้าน จะเป็นรถอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ มันจะต้องมีการ เปลี่ยนแปลงนะคะ แก้ไขโยกย้ายนะคะแล้วมันจึงจะดีนะคะจะช่วยเอื้อในสิ่งที่คุณกระทำนะเช่นเรื่องงานนะคะหรือว่าเรื่องความสำเร็จนะคะทีนี้พันธุเนี่ยนะคะยังแปลว่า คนในครอบครัวนะซึ่งโดยมากก็จะเป็นคุณแม่นะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็อาจจะมีการพูดคุยติดต่อ การอยู่เป็นเนืองๆนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของสุขภาพของท่านก็ได้นะคะหรือของอาจจะเป็นคนอื่นเป็นคุณพ่ออย่างนี้ก็ได้นะคะมีการติดต่อพูดคุยก็มองว่าช่วงนี้นะคะคุณแม่เนี่ยนะคะโคจรเป็นเกษตรคือว่านอนสอนง่ายนะคะพูดจาดีนะคะใจดีนะคะอยากจะให้เราแบบช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถ คุยกับคุณแม่ได้เขาก็จะคอยแบบช่วยเหลือนะคะตัวเรานะคะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็มองว่าท่านจะดูแลสุขภาพของท่านดีขึ้นกินอาหารดีขึ้นออกกำลังกายบ้างนะคะเครียดน้อยลงนะคะหรือถ้าเกิดเป็นเรื่องของความร่วมมือช่วงนี้แม่ก็แบบใจดีนะคะ บางทีคุณหลอกล่อแม่ให้ช่วยทำนู่นทำนี่นะก็มองว่าเขาก็ช่วยทำนะคอยเป็นแบบเป็นแขนเป็นขาเป็นแบบไอเดียเป็นคนที่คอย support เราได้อยู่
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ